ช่วงจิตอาสามหาลัย
ก็เรามาในลักษณะของโครงการจิตอาสานำนักศึกษาออกมาทำดีเพื่อพ่อ จริงๆแล้วเราทำริบบิ้น อันนี้ก็จะเป็นรูป แล้วก็จะเป็นคำสอนของพ่อค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคน อยากจะอยากจะแสดงความรักให้พระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งเด็กๆเขาก็ยินดีเต็มใจ
รู้สึกดีมากๆทั้งเพื่อนแล้วก็น้องทุกคนเนี่ยร่วมมือกันทำด้วยความเต็มใจแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อการร่วมกันทำสิ่งสิ่งนี้ให้กับประชาชน
และตรงนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่มีเหล่าอาสาสมัครมารวมตัวกัน ซึ่งจุดนี้ค่ะเป็นทีมอาสาที่เป็นช่างตัดผมนะคะ หลายสิบคนค่ะเขามาอาสาตัดผมให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ ก็คือตัดให้ทุกเพศ ทุกวัยและก็ทุกแนว แล้วก็มีคนมาใช้บริการจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าจะแบบว่าเป็นวัยรุ่นเท่ๆค่ะ ก็มาใช้บริการค่ะ ถามพี่แบงค์ว่าแต่ละคนเป็นใครมาจากไหนแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
คือแต่ละคนก็เป็นเป็นช่างตามร้านเนี่ยครับ แล้วเราก็มีการ
ค่ะ
มีโซเชียล Facebook นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไลน์เราเป็นจิตอาสา เพราะเราเรามากันคนละที่
ค่ะ
เราก็เลยมารวมตัวกัน แล้วก็มาหาสถานที่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอคนที่เขามาบริจาคของเงี้ย ขอจุดด้านหลังเขา ขอใช้พื้นที่ร่วม
ค่ะ
ก็ได้เริ่มตั้งแต่เก้าโมงครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตัด แต่ละคนช่างแต่ละคนก็ตัดได้ประมาณสามสิบกว่าหัวครับ
โอ้ ทำไมถึงคิดที่จะมาตัดผม
น้ำใจคนไทยเนี่ยเยอะมาก เอาของมาแจกกันแบบเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แล้วเราได้ข่าวว่ามีประชาชนบางส่วนที่ยังติดตกค้างอยู่ที่สนามหลวง
ค่ะ
เราเลยเอ้ยอ่ะนี่แหละมาช่วยกันเพื่อให้ประชาชนที่ตกค้างอยู่เนี่ยได้ตัดผม
อืม
ได้เวลากลับบ้านไปก็โอเคได้สดชื่นดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ เหมือนกับว่าเราก็ใช้ทักษะวิชาชีพเรา
ใช่
ทำอะไรได้เราก็แบบทำ
ใช่ครับผม
เดินทางมาจากไหนคะ
ครับพี่ นครราชสีมาครับผม
โอ้ยเดินทางมาจากนครราชสีมา
ครับ ครับพี่
มาเมื่อไหร่ยังไง
นั่งรถไฟฟรีมาสองโมงเช้าอะครับมาถึงนี่ตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็หิ้วอุปกรณ์อะไรอย่างงี้มาเอง
ครับผม กับกระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบมานอนนี่แหละครับ
น้องไอซ์ปกติตัดประจำอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีร้านประจำครับ แต่
ค่ะ
ตัดชั่วคราวมากกว่าตัดร้านนี้ แล้วก็พอก็ไปตัด
ค่ะ อืม
ที่ประมาณนี้มากกว่า
แล้วทำไมวันนี้ถึงแบบว่ามาเป็นอาสาตัดผมให้ที่สนามหลวง
ก็ เราช่วยตัดให้หลาย
ทำ
ๆ คนที่เขาไม่มีโอกาสไม่มีเงินมากกว่าที่เราจะไปเข้าร้านนั้นแพงตัวนี้มันก็ร้อยอัพอย่างเงี้ย
อืม
บางทีแปดสิบเงี้ยผมว่ามันแบบหลาย ๆ คนเขาก็ไม่มีกำลังทรัพย์มากกว่าที่จะไปตัดใช่
โห สุดยอดเลยอันนี้เป็นความคิดของเด็กรุ่นใหม่ แล้วปกติตัดอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อยู่อำเภอบางปะอินอยู่อยุธยาค่ะ
อยู่อยุธยา แล้วเดินทางมาตัดที่สนามหลวงเลยเหรอ
ค่ะ
อะไรเป็นแบบว่าเหตุผลที่ทำให้เราแบบตัดสินใจมาทำอาสาในครั้งนี้อะคะ
คือทีแรกพี่จะมาตั้งแต่วันที่เอ่อพี่ตั้งใจว่าพี่จะมาวันที่สี่ธันวา
ค่ะ สถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปไปจากความตั้งใจ แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือได้มาทำพี่กระแตรู้สึกยังไงบ้าง
คือพี่ดีใจนะ อย่างน้อยพี่ก็มีที่ให้ทำอ่ะ
อืม
ถ้าหิ้วมาแล้วต้องกลับนี่ร้องไห้เลยนะ
วันนี้คนที่เข้ามาตัดผมกับเรานี่เป็นใครมาจากไหนบ้างคะ ส่วนใหญ่
ก็ประชาชนที่อยู่รอบๆนี้แหละค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เป็นคนจนนะไม่ไม่มีตังค์อะไรเงี้ย ไม่อยากให้เขาถูกมองแบบสกปรกอะไรเงี้ย
อืม
เขาทำให้เขาสะอาดเขาจะได้เดินอย่างภาคภูมิใจไง
อืม
จะได้ไม่มีใครมาแบ่งแบ่งแยกกีดกั้นอะไรเขาจะเดินตรงไหนเขาก็สบายใจ
อืม ค่ะ คุณป้าศรีนวลทำอะไรอยู่บริเวณนี้
เป็นเจ้าหน้าที่งานรักษาเขตปทุมวันค่ะ
ค่ะ
มากวาดแล้วมาเก็บขยะที่นี่มาทุกวัน
ค่ะ
เพราะว่าต้องไปกวาดถนนก่อนแล้วก็มาเก็บขยะแล้วมากวาดที่นี่แล้วก็เลิกสองทุ่มที่นี่ค่ะ
ทุกวัน
กลับไปก็มืดเราก็เลยไม่มีเวลาตัดผม
เดี๋ยววันนี้ไปพร้อมทรงผมใหม่เลย
อืม ค่ะ
ถามว่าช่างเหนื่อยไหมรู้สึก คือคือความเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วนะแต่ว่ารู้สึกแบบดีใจมากกว่าแล้วก็ได้ภูมิใจมากกว่าได้หนึ่งได้ทำหน้าที่ของอาชีพของตัวเองสองอ่าได้ทำตามพระราชดำรัส
ค่ะ
นะว่าทำทำดีในอาชีพวันนี้เราก็มาทำดีเพื่อพ่ออย่างที่บอกว่า จุดประสงค์หลักคือเรามาทำดีเพื่อพ่อมาช่วยประชาชนตอนนี้ก็รู้สึกสุขใจแล้วแล้วก็ หลายๆอย่างก็รู้สึกอบอุ่นนะถ้ามาที่นี่แล้วคุณจะรู้เลยว่า อบอุ่นมากเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้การได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเกิดมาผมก็ยกมือไหว้ท่านแล้วอะถ้ามีโอกาสได้ได้ทำผมก็อยากจะมาทำครับแต่เงินทองผมไม่มีหรอกผมเป็นคนจนพี่ เรื่องเงินมันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับผมเนาะพี่แต่ว่าแบ่งการแบ่งปัน ผมว่าแม่งมีความสุขกว่าเยอะเลยพี่
อืม มันคือที่สุดแล้วเนาะ
ครับผม โอ้โหยิ้มไม่เต็มปากอะพี่
ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้พี่ก็ไม่เข้าใจว่าให้แล้วมีความสุขเป็นยังไง ก็ยังต้องก้มหน้าก้มตาตัดแล้วก็เก็บตังค์ บางทีเห็นรูปเห็นรูป เอ่อสมเด็จย่าตัดผมให้ในหลวงเงี้ย ไม่ต้องเห็นข้างหน้าก็ได้ เห็นข้างหลังก็ชื่นใจแล้ว
ก็เป็นพลังเนาะ กับเรา
พี่ดีใจมากเลยอะ ที่เขามา จริงๆเพราะเขามาทุกวันแหละใช่ป่ะ นี่ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าไอ้นี่นะ ดีใจ
เราตื้นตันใจ
ใช่
เราปลาบปลื้มใจ สุดยอด
ทำแค่นี้ยังน้อยเนาะ <chuckles> ถึงพระราชาไม่อยู่แต่ประชาชนของพระราชาอยู่
อืม
ก็ทำให้ประชาชนที่พระราชารัก
อืม ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
สุดยอด ขอบคุณ สุดยอด